แองเจิล ระบบชะตากรรมบันทึก เช้าวันใหม่แล้วนะเช้าวันใหม่ที่ห้านะฮะ อ้าวอะไรเนี่ย ผมยังคงรู้สึกอ่อนเพลียอยู่บ้าง แม้จะไม่มากนัก สายตาของผมมองกวาด มองกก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 แบบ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  สายตาของผมกวาดมองไปรอบๆห้องเพื่อสำรวจสิ่งต่างๆในยามเช้า อ้าวทำไมเสียง game มันเบาจังวะ อ่าเอามาต่อเอาขอต่อใหม่นะครับ สายตาของผมกวาดมองไปรอบๆห้องเพื่อสำรวจสิ่งต่างๆในยามเช้า และแล้วผมก็เห็นบางอย่าง อะไรอะ อืม อ่าน่าจะเป็นน้องผมเองนั่นก็คือน้องฟ้าเอ้ยทำอะไรอ่ะโอ้ยไม่เอาไม่ดี ฟ้ากำลังนั่งรื้อชั้นหนังสือของผม ผมเห็นเธอกำลังเหยียบเอ้ยเหยียบหยิบหยิบหนังสือสองสามเล่มออกมาดู ฟ้าแสดงท่าทางสนใจหนังสือเหล่านั้นมาก แล้วผมเองก็เช่นกัน <laughs> เฮ้ยไม่ดีเออมันเป็นหนังสืออย่างนั้นล่ะไม่ได้ สงสัยจังว่าฟ้ากำลังดูหนังสืออะไรอยู่ เฮ้ยไม่จริงใช่ครับมันเป็นสิ่งอย่างนั้นแหละครับ นั่นมัน เฮ้ยหนังสือต้องห้ามไม่ได้เอามาได้ไงเนี่ยไม่นะนั่นมันสมบัติต้องห้ามของผมทั้งนั้นเลยนี่นั่นไงกูว่าแล้ว ว่าแล้วเชียวนะมันต้องเป็นอย่างนั้น ต้องรีบ ทำอะไรลงไปสักอย่างแล้ว นี่ทำอะไรอยู่นะ ผมตะโกน เสียงดังนะฮะเสียงดังมากเลย อ้าวอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณปาด มาเลื่ออะไรในห้องของพี่เนี่ยฟ้า ฟ้าก็แค่สำรวจดูรอบๆเท่านั้นเองค่ะ อื้อพอดีเห็นว่ามีหนังสือข้อมูลน่าสนใจอยู่ตรงนั้น โอเคนะครับก็ขออภัยนะมีสกายมาต้องขอไปไปอ่านนิดนึง ฟ้าก็เลยลองหยิบมาเปิดดู ค่ะนั่นแหละ <laughs> ที่ฟ้าจะพูดแหละ เออถ้าอยากจะหาข้อมูล พี่ว่าฟ้าดู ที ดี ที วี ดี เดี๋ยวนะ มันต้องอ่านว่า ดี วี ดี ไม่ใช่เหรอทำไมเป็น ที วี ดี กว่านะ ผมพยายามเบี่ยงประเด็นให้เธอเลิกสนใจชั้นหนังสือ ทีวี อย่าบอกนะว่าฟ้าไม่รู้จักทีวีนะไม่ได้ไงเนี่ยออกจะฮิต ฟ้าพยักหน้า ผมแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฟ้าไม่รู้จักทีวีจริงดิ ที่อยู่ด้านหลังเธอ นักก็ทีวี ที่ชั้นล่างก็มี เจ้ากล่องแปลกๆนั่นน่ะแหละอ๋อ ทีวีไม่ใช่กล่องแปลกๆนะ ฟ้าก็เคยยืนดูมันอยู่แต่ไม่เห็นมีได้ข้อมูลอะไรเลย นี่จงใจจะกวนกันหรือไงเนี่ย บูอีกแล้วนะ ทำไมต้องบูตลอดเวลา ฟ้าไม่รู้จริงๆนี่นะทำไมต้องว่ากันด้วยล่ะ เอาเถอะเอาเถอะ ยิ่งพูดยิ่งอารมณ์เสีย ไปไปลงไปรอข้างล่างก่อนไปพี่จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ผมขึ้นเสียง ฟ้าไปก็ได้ เป็นน้องที่แบบว่าชอบรื้อบ้านนะครับ เสียงของฟ้าเปิดประตูแล้ววิ่งลงบันไดไป เอาละทีนี้ก็เหลือแค่ผมคนเดียวในห้องแล้วสินะ ผมเดินลงไปชั้นล่างที่ชั้นล่างชั้นได้ๆผมเดินตรงไปที่ชั้นหนังสือนั่งลงแล้วเริ่ม ต้นจัดมันให้เข้าที่ เอ้ยเล่มนี้ไปตรงนี้อะไรโอเคเล่มนั้นไปตรงนั้นโอเคครับ อ่าตรงนี้ไปตรงนี้อ่านะนี่นี่นี่เอาโอเคโอเคเอาเรียบร้อยแล้วอ๋อเรียบร้อย กลับมาคิดถึงเรื่องของฟ้าต่อ เอ๊ะ ตอนนี้ถึงแม้ผมจะรู้แล้วว่าไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของผม หรือจะให้พูดอีกครั้งในอีกในหนึ่ง ว่าที่จริงแล้วไม่เคยมีน้องสาว แต่ถึงยังไงสมองของผม ความคิดของผมก็ยังบอกว่าเธอคือน้องสาวอยู่ดี ใช่ ไม่ว่าจะยังไงผมก็มีน้องสาวที่ชื่อว่าฟ้า เอาล่ะอาบน้ำแล้วรีบลงไปข้างล่างดีกว่า คุณปาดคะทางนี้ ทางนี้เหรอ จะไปไหนเนี่ย โอ้โห เพิ่งเคยเห็นโต๊ะครัว ฟ้าเรียกผม คุณปาดทานข้าว ทานข้าวเช้าสิคะ แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ไวมากเลยนะเนี่ย ผมสังเกตเห็น ว่าฟ้าเปลี่ยนกลับมาใส่เสื้อผ้า อยู่บ้านตามปกติ มีซอสพริกด้วยเวยยี่ห้ออะไรพันท้ายปะ ที่เบื้องหน้าของผมคือโต๊ะอาหารและข้าวไข่ดาวหนึ่งจานเดี๋ยวนะ น้ำลายไหลเลย <laughs> นี่ข้าวไข่ดาวโอ้โหเพิ่งจะกินข้าวมาแบบ นะครับ อาหารเช้าประจำวันที่แสนจะเรียบง่ายของลูกผู้ชายนะลูก เรียบง่ายมากเลยไข่ดาวเลยผมเริ่มต้นทานมันเหมือนวันคืนปกติ อร่อยดียำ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 ไม่ใช่ละ โอ้นี่มันอ๋อรสชาติแบบนี้ รสชาติของไข่ดาวมันก็ไข่ดาวดิมันไม่ใช่ไข่เจียวนี่หว่า ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ไม่มีอะไรแปลก ถึงแม้มันจะถูกทำด้วยฝีมือของคนอื่นก็ตาม ถ้าทางแบบนั้นเรียกว่าอร่อยสินะคะ มันก็เหมือนกับทุกๆวันนี่นะพอกินแล้วพอกินได้พอกินได้ <laughs> พอกินได้พอกินได้โอเคโอเค ค่ะพอเริ่มกินได้ก็พอกินได้ เนาะพอกินได้พอกินได้โอเคนะลากเสียงด้วย แต่มันก็ดีกว่าคุณปาดทำกินเองใช่ไหมล่ะคะ อ่าพูดอย่างนี้แสดงว่าเราทำอาหารไม่อร่อยสินะ ถ้าจะว่าแบบนั้นก็คงใช่ก็คงได้ละมั้งนะ ชอบพูดอะไรไม่ตรงกับใจตัวเองเลย พูดเหมือนเธอ รู้ว่าพี่คิดอะไรอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ไม่ไม่เชิงหรอกค่ะ แต่ถ้าวัดเอาจากประวัติย้อนหลังในความทรงจำโอ้มีประวัติย้อนหลังเลยนะของคุณปาดแล้วจะพบว่าที่พูดไม่ตรงกับความคิดมีอัตราส่วนเจ็ดในหนึ่ง นะ มีเจ็ดในสิบครั้งเลยเหรอพระเจ้า นี่ฟ้าใครใช้ให้แอบดูความทรงจำของพี่เนี่ย มันเป็นหน้าที่นะคะ ฟ้าต้องตรวจสอบความทรงจำของคุณป่าทุกๆวันเพื่อทำการประเมินผลและป้องกันเรื่องผิดพลาด นอกจากจะมีเรื่องพูดตรงกับใจแล้ว ยังมีสถิติของการสนใจในอิสระของในเอ้ยไม่ใช่อิสระ <laughs> ในสรีระของผู้หญิง โอ้โห มีอ๋ออย่างเช่นหน้าอกอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งเพื่อนที่มหาวิทยาลัยหรือแม้แต่ฟ้าที่เป็นน้องสาวอีก มากกว่าสิบครั้งในช่วงสามวันก่อนเลยนะคะป๊าดคิดขนาดนั้นเลยบอก หรือจะ เอาละโอเค พอแล้ว พี่รู้แล้วว่าเธอรู้ ว่าแต่ว่านะฟ้า พี่ว่าเธอเรียกพี่เหมือนเดิมดีกว่า ที่ คุณปาดอยากให้ฟ้าเรียกว่าพี่ชายหรือ หรืออะไรทำนองนั้นล่ะคะ เรียกว่าพี่เฉยๆก็พอแม่คุณ รับทราบค่ะพี่ปาด โอเค เอาละเลิกอิ่มพอละออกมาพอดีเลย อิ่มพอดีเลย อิ่มเลย เดี๋ยวฟ้าเก็บจานไปล้างให้นะคะ ฟ้าเดินตรงไปเข้าไปในครัวและถือจานข้าวเช้าผมไปด้วยอันนะก็นี่คือห้องครัวแล้วก็นานๆทีผมจะเจอห้องครัวนะครับ นอกจากนั้นก็จะกินอยู่ที่หน้าโต๊ะหน้าหน้ายังไงดีล่ะ อ่า ห้องนั่งเล่นนะฮะจะเป็น ห้องที่มีทีวีตั้งอยู่ครับ ที่ฟ้าเขาเรียกว่ากล่องแปลกๆนั่นแหละฮะ ผมได้ยินเสียงของเธอ ฮัมเพลงเป็นระยะ ระหว่าง ที่วางจานลงในอ่าง เอ่ออารมณ์ดีแท้ ไม่กี่นาทีต่อมาผมก็เห็นฟ้าเดินไปในครัว เพื่อเอาจานไปที่ที่ล้างเสร็จไปเก็บ นะ game ไทยก็อย่างเงี้ยนะชอบทำให้ผมไขว้เขวอ่านผิดตลอด ทั้งทั้งที่ก็อ่านเร็วอ่านเร็วจนลิ้นรัวบลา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 อะไรประมาณนั้นนะ เท่าที่สังเกตดูตอนนี้ผม เห็นว่าเธอปรับตัวได้ กลมกลืนมากกับชีวิตประจำวันในบ้านผมนะฮะ นั่นแหละครับ ความสามารถของฟ้านี่น่ามหัศจรรย์จริงๆ ฟ้าพูด พี่คะ วันนี้พี่มีเรียนตอนบ่ายใช่ไหม ฟ้าเสียงตะโกนถามดังออกมาจากห้องครัว คาบแรกบ่ายโมงพี่คงออกจากบ้านสักตอนเที่ยงนั่นแหละนะ ถ้าอย่างนั้นฟ้าจะพยายามกลับมาให้ทันก่อนเที่ยงละกัน จะออกไปไหนงั้นเหรอ ออกไปลาดตระเวนกับทำหน้าที่ นางฟ้าซ่อมบำรุงนะคะ อ่ะ ได้เวลาแล้ว ฟ้าไปนะคะ อยู่เฝ้าบ้านรอจนกว่าฟ้าจะกลับมาล่ะ อ่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย นะครับ อ่า ฟ้ารีบเปิดประตูหลังบ้านออกไปทันทีที่พูดจบ เอาละ เข้าเวลาด้วยการนั่งดูทีวีดีกว่า อืม ผมค่อยๆเอนตัวลงอย่างช้าๆ และหันหน้าไปทางโทรทัศน์ ในมือถือ ในมือถือรีโมท คอยเปลี่ยนหาช่องที่ต้องการดู เอ๊ะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอขอเวลาสักครู่นะครับ โอเคครับมาต่อกันเลยดีกว่า ไม่มีรายการอะไรที่น่าสนใจเลย ข่าวภาคเช้าเอ้ายังอ่านไม่ทันเลยโอ้ย ยังไม่ได้อ่านเลยตายเถอะ ฆ่ากันตายอุบัติเหตุข่าวยอดนิยม ปิดทีวีแล้วนอนคิดอะไร เล่นฆ่าเวลาดีกว่านี่เวลาฆ่าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่ผมว่าไม่นอนนะผมว่าหลับแน่ๆหลับลึกเลย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสงสัยเกี่ยวกับนางฟ้า ว่ากันตามความเชื่อในผมนางฟ้าเป็นอุปติกะอย่างหนึ่ง แค่นั้นมันก็มากพอจะอธิบายนางฟ้าที่ผมได้พบเจอได้ได้แน่นอนอ่านะฮะ มีสองสามข้อที่ผมพอจะรู้เกี่ยวกับพวกเธอ ข้อแรก นางฟ้าสามารถเปลี่ยนแปลงความทรงจำของคนได้ ข้อที่สองพวกเธอสามารถจำแลงเครื่องแต่งกายได้หลายแบบ ข้อที่สามถ้ายึดจากผ้าอาจจะไปจะไปจะไปอ่ะ <laughs> ถ้ายึดจากฟ้าเป็นหลักนางฟ้าดูยังไงก็ไม่น่าใช่คนดีที่ตายไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์ และเกิดใหม่เป็นนางฟ้าแน่ๆน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่า นี่คือข้อสรุปของผมในขั้นต้น ออกไปข้างนอกดีกว่า ผมลุกขึ้นยืนแล้วเดินตรงไปที่ประตูบ้านนะฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนีหนีหนี หนีแล้วโอ้บรรยากาศยามเช้านี่ช่างน่าสด สดใสจริงๆผมคิดไปเดินไปพลาง ดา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 อะไรประมาณนั้นนะ ผมเดินมาเรื่อยจนกระทั่งถึงป้ายรถประจำทางหน้าหมู่บ้านนะเอายังไงดีล่ะฟ้าบอกให้ผมรออยู่บ้าน บอกให้ผมอยู่บ้านอยู่บ้านจนกว่าเธอจะกลับมา แต่ว่า ไหนๆผมก็เดินมาถึงที่นี่แล้วนี่นาฮะ เอาเถอะลองนั่งรถ นะนั่งรอรถสักพักถ้าไม่มีค่อยกลับก็ได้ เอียดอ่าเสียงของรถประจำทางมาจอดเทียบ ท่ากับป้ายนะครับ อะไรมันจะพอดีกันขนาดนั้น นะดันเป็นสายที่ไปมหาวิทยาลัยของผมพอดีเลย แถมบนรถก็ค่อนข้างว่างซะด้วยเอาวะไปก็ไปสายๆจะลำบากหารถยาก เสียงรถรถแบบแรงมากสะเทือน เกิดมานั่น ผมมาถึงที่มหาวิทยาลัยพอดีตอนเวลาเกือบๆอาจจะสิบโมงครึ่ง ยังเหลือเวลาอีกมากมายสำหรับการเข้าเรียนคาบแรกของวันนี้ จะทำอะไรดีล่ะ ผมคิดไปพลางเดินไปพลางอันเนี้ยอ่ะ ก็ โอ้ ในที่สุดก็เห็นฉากในโรงเรียนแล้ว ระหว่างที่ผมกำลังเดินผ่านทางเชื่อมระหว่างอาคารนั่นเอง ลูกสวัสดีจ้า พี่คนนั้นนี่นะ สวัสดีครับ นั่นป่ากำลังจะไปไหนเหรอ ก็เดินเล่นเรื่อยๆ หาอะไรทำเข้าไปรอนะครับ นี่เสียงหล่อไม่ใช่ละ งั้นก็แปลว่าตอนนี้กำลังว่างอยู่สิ นะ ว่างครับ ว่าง ก็ไม่เชิงนะครับ เดี๋ยวผมมีเรียนตอนบ่ายโมงไง อืม งั้นเหรอ แย่จัง <laughs> พี่มีธุระอะไรกับผมเหรอครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าปาดไม่ว่าง ไม่ต้องสนใจก็ได้ แบบนั้นเป็นตอนสักตอนบ่ายสามแล้วกันได้ไหม ได้ไหมครับ บ่ายสาม อืม โอเค บ่ายสามนะ ครับผม พี่เขาเปลี่ยนอารมณ์ เร็วดีแฮะ ถ้าอย่างนั้นพี่สาวขอตัวก่อนนะคะ What the พี่มิตตี้รีบพูดตัดบทแล้วเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ท่าทางเธอคงมีธุระยุ่งๆทั้งวัน น่าแปลกใจทำไมเธอถึงอยากจะคุยกับผมมากขนาดนั้น จะไปรู้ได้ไงล่ะ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า นั่นสิ คิดไปเองแน่ๆอ่า ผมรู้สึกเหมือนกับว่า ทุกๆคนรอบตัวผมมีแต่ความลับเต็มตัวไปหมด เอ้ยเต็มเต็มไปหมดเออเต็มตัว เดี๋ยวอะไรมาเอาอะไรมาเต็มตัวเนี่ยฮะ เริ่มจากฟ้าที่จริงๆแล้วไม่ใช่น้องสาวของผม พี่มิตตี้ที่ดูเหมือนจะยุ่งๆและรีบร้อนตลอดเวลา กัลยาเพื่อนของผมที่เจอกันทีไรก็มีท่าทีจะหงุดหงิดทุกที ไหนจะยังมีเจ้าตัวกลมๆสีชมพูนั่นอีก ยิ่งคิดผมก็ยิ่งปวดหัวและสงสับสน เพราะไม่สามารถ ผูกเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อสรุปและหาคำอธิบายได้ บางทีขึ้นไปนั่งรอในห้องเรียนเลยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะมากเลย เย็ด เข้าห้องเรียนแล้ว โอ้โห ห้องนี้แบบอย่างกว้างอ่ะ เดี๋ยวทั้งห้องนี้มีผมคนเดียวเหรอ ไม่น่าเชื่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาจริงดิ ทั้งห้องเรียนนี่ไม่มีอะไรเลยเหรอ มีแต่โต๊ะเก้าอี้แล้วก็ผมใช่ไหมอาจงอาจารย์นี่ไม่มีใช่ไหมเนี่ย ผมก้มมองเวลานะเอ้ยไม่ใช่ก้มมองนาฬิกาข้อมือของตัวเองเดี๋ยวพกนาฬิกาเนี่ยเมื่อไหร่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ทั้งห้องตอนนี้ยังไม่มีวี่แววคนแม้แต่คนเดียว แน่นอนใครเล่าจะบ้ามานั่งรอก่อนเรียนตั้งแต่ ตั้งตั้งหลายชั่วโมงแบบผม อ๋อ นี่คือยังไม่มีคนมาใช่ไหมโอเค โอเค ต้องหาอะไรทำสักอย่างแก้เซ็งนะ อ่า เล่นเป่ากบไหม ไม่ใช่นะ ผมก้มลงไปหยิบ อ้าว ยังไงเป่ากบมันก็ต้องเล่นสองคนนะ เออ แล้วเล่นอะไร อ่า เล่นมาเก็บไม่ดี เล่นคนเดียวบ้า ผมก้มลงไปหยิบเอาหนังสือเรียนออกมาอ่านค่าเวลา อ่า พายรูทคูณ R R S Z แบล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 อะไรก็ว่าไปครับ เขาว่าเวลาจะผ่านไปช้าเมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ชอบนะในเวลาแบบนี้ผมต้องทำอะไร ไม่ได้อีกนานจึงนอกจากนอนเฮ้ยเอาจริงดินอกจากนอนละมั้ง ลองคิดแบบนี้แล้วผมก็ค่อยๆโน้มตัวลงพาดลงบนโต๊ะอย่างช้าๆนี่นิสัยผมนะผมชอบนอนเวลาเรียน แล้วจึงค่อยๆปิดเปลือกตาลงปั๊บ เรามาคิดอะไรเล่นๆดู อ่าเป็นอ่าเรื่องของฟ้าก่อนแล้วกัน ฟ้าน้องสาวของผม หรือที่จริงแล้วคือนางฟ้าซ่อมบำรุงหมายเลขเครื่องสี่ศูนย์ศูนย์สองนะ สี่พันสอง โอเคมีหลายเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเธอ อ่า เดี๋ยวนะ หลังจากหลังเหตุการณ์นี้ อ่า เกี่ยวกับชื่อของฟ้า ทำไมถึงได้ชื่อฟ้ามา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเนี่ยผมสนใจหมดเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะให้เอาอันอย่างเดียวหรือว่ามันให้เลือกทีละหัวข้ออ่ะผมไม่แน่ใจอ่ะอันนี้ งั้นผมจะขอเลือกอ่าจากอืม ยังไงดีล่ะเอาเป็นเกี่ยวกับ อ่าหลังเหตุการณ์นี้ก็แล้วกันณปัจจุบันฟ้าเพียงแค่ทำหน้าที่แทรกซึมมาปะปนในบ้านของผม ซึ่งถ้าหน้าที่ของเธอจบลงฟ้าก็จะคงจะจากไปแล้วเอาอะไรขึ้น จากไปและดัดแปลงความทรงจำของผม และเกี่ยว และคนที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายก็ออกตะเวนเร่ร่อนไปมาเหมือนเดิมอีกครั้ง ฟ้าคงจะรู้สึกยังไงนะ วันนี้เลิกเรียนแล้วไปเที่ยวไหนกันดีวะ เฮ้ยอาจารย์มาอาจารย์มาแล้ว เอาเลเซอร์มาหน่อยดิเอาเลเซอร์ <laughs> เดี๋ยวเลเลเซอร์หรือเลเซอร์เลเซอร์เสียงคนผู้คนรอบข้างเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ คงจะสมควรแก่เวลาแล้ว ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะพบกับสภาพห้องที่มีแต่คนเต็มไปหมด นี่เต็มเหรอเนี่ย <laughs> อาจารย์กำลังเริ่มเปิดหนังสือพอดี อะไรกัน ทั้งห้องเหรอเรียนกับวิญญาณหรือไงอ่ะ ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงในที่สุดคาบเรียนนี้ก็จบลงด้วยดีอ่าจบแล้ว ไวมากเอาล่ะผมมีเวลาว่างสักสิบนาทีก่อนจะเริ่มคาบต่อไป เราออกไปเดินเล่นที่ระเบียงดูดีกว่า ป๊าดที่ระเบียงห้องเออโอ้โหโดนชนอีกแล้ว อุ๊ปส์ ป๊าด เออพี่พี่ เออเมื่อจัง พี่สาวว่าจะไปหาเธออยู่พอดี ว่าแต่เลิกเรียนแล้วเหรอจ๊ะ ทำนองนั้นแหละครับ ผมตอบ แบบนั้นด้วยเกรงว่าถ้าบอกว่าอีกคาบกำลังจะเริ่มแล้วพี่เขาคงจะเกรงใจดีจัง ครับบรรยากาศดี <laughs> มีจุดนี้ไม่มีบทพูดเลยเอาเอาเอา ไม่มี <laughs> ไม่น่าเล่นมุกแป๊กแบบนี้เลยไปเลยเอออ่า ยังไงเนี่ย อ้าวเฮ้ยนี่ยืนจ้องหน้ากันแหละ พี่พูดก่อนสิครับ พี่สาวว่าคุยแถวนี้ไม่ค่อยสะดวกเลยนะ คนก็เยอะ พี่สาวว่าลงไปหาที่คุยกันข้างล่างดีกว่าไหม ก็ดีนะครับ ไป ยะละเสียงไหมเนี่ย ผมเดินตามพี่มิตตี้ลงไปชั้นล่าง อ่ะตรงนั้นว่างพอดีเลย เดี๋ยวนะตรงนั้นมันตรงไหนวะยังไม่เห็นที่นั่งเลย นี่อะไรเนี่ยนั่งตรงไหนนั่งบนอากาศเหรอครับ พี่มิตตี้เดินไปตรงมานั่งหินอ่อนใกล้ๆกันนั่นแหละและค่อยๆนั่งลงอย่างช้าๆนี่มานั่งด้วยกันสิจ๊ะ เธอกวักมือเรียกผม เออไม่เป็นไรครับผมชอบยืนมากกว่าเฮ้ยเกรงใจอะไรขนาดนั้น นั่งๆไปเถอะ ไม่กล้าบอกแค่ว่าผมเข้าเรียนคาบต่อไปแล้ว พี่มิตตี้ยังคงจ้องมองผมด้วยหน้าตาเหมือนกับสงสัยอะไรบางอย่างเธอมองอยู่อย่างนั้นได้สักพักจนกระทั่ง จะเอาแบบนั้นก็ได้นะ ถ้าไม่กลัวใครเขาว่าปาดประหลาดก็ <laughs> อ้าพี่มิตตี้ประชดออกมาทางน้ำเสียง คืนปล่อยให้เรียกอีกคนเธอคงโกรธแน่ๆผมตัดสินใจเดินตรงไปนั่งข้างๆเธอ ตอนแรกนึกว่ารังเกียจกันซะอีกนะ ซะอีกแน่ แน่ อ่าผมก็คงพูดไปแล้วนะว่ามันบางทีผมอาจจะแต่งคำขึ้นมานะฮะเพื่อให้มันบิวอารมณ์นิดนึงนะครับ เออไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆครับ หรือว่าอะไรจ๊ะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีแฮะ แต่พี่สาวว่าป่าน่าจะคงมีเหตุผลอะไรสักอย่างอยู่แล้วนะ อยู่ละโอเคโอ้โหเอาท้องฟ้าสวยงาม นี่ป่าจ้ะ ครับเฮ้ยจะได้เสียงไหมเนี่ย เชื่อเรื่องฟ้าไหมนางฟ้าไหม ผมเหรอ อืมป่านั่นแหละ เชื่อหรือเปล่า จะว่ายังไงดีล่ะ <laughs> ที่บ้านผมก็มีอยู่คนหนึ่งนะ ก็อืมเชื่อนะครับ เหมือนเด็กๆที่เชื่อในเทพนิยายเลยนะ พี่มิตตี้หัวเราะคิกคักเบาๆทำเอาผมอายเล็กน้อย แต่ว่าพี่สาวน่ะนะก็เชื่อเรื่องนางฟ้าเหมือนกัน พี่คิดว่านางฟ้าน่าจะต้องมีจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยและใจดีมากแน่ๆเลย เออต้องสวยและน่าสง่าเป็นผู้หญิงแบบ ที่เด็กผู้หญิงทุกๆคนอยากจะเป็นเลยนะเอ้ยเลยล่ะ ฟังดูเหมือน ความฝันแบบเด็กๆผมสังเกตเห็นว่าระหว่างที่พี่มิตตี้กำลังพูดเรื่องนี้ ดวงตาของเธอดูเศร้าสร้อยอย่างน่าประหลาด สายลมอ่อนๆพัดมาทำให้ผม ยาวของเธอสลายออก ขยายออกมานะฮะ มันมีกลิ่นที่หอมอย่างน่าประหลาด ไงล่ะ ฟังดูเหมือนเด็กเล็กๆเลยเนาะ ไม่หรอกครับ ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลย อย่างนั้นเหรอจ๊ะ งั้นวันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้อย่างเดียวดีกว่า ผมนั่งฟังพี่มิตตี้เล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับนางฟ้าไปเรื่อยๆ มีทั้งที่เป็นแบบนิทาน อะไรอะ เทววิทยา เรื่องเล่าต่างๆ พี่มิตตี้เป็นคนที่มีความรู้รอบตัวมากจัง ผมสังเกตหลายครั้งแล้วว่าเธอมักจะพกหนังสือเล่มหนึ่งติดตัวไว้เสมอ คงไว้ใช้จดบันทึกกับเปิดขึ้นมาอ่านเวลาว่างไหม มั้ง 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 นะ ยังคงนั่งฟังเธอเล่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง โอ้สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เป็นไงครับ ก็สนุกกันนะครับ ก็ขอให้สนุกตามตามๆกันไปนะครับเอ้ยก็อย่าลืมติดตามผลงานใหม่ๆของผมได้ตาม Fan Page ด้านหน้านี่เลย อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ ปิดเพจนี้ไปได้เลยทันทีนะครับ อ่า ก็ไว้มาต่อกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผมนี่